พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลก เสนอ ตอนที่ สี่สิบสาม เรื่อง เสด็จจำพรรษาในภพดาวดึงส์และโปรดพระมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลังจากพระบรมศาสดาทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้ว ทรงพิจารณาว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตหลังจากแสดงปาฏิหาริย์แล้วจะไปจำพรรษาณที่ใด ทรงทราบว่าไปจำพรรษาในภพดาวดึงส์เพื่อแสดงพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดา จึงเสด็จไปยังดาวดึงส์พิภพ เทวดาในหมื่นจักรวาลมาเฝ้าแวดล้อมพระทศพล เมื่อพระองค์ประทับที่นั่ง บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์รัศมีของพระองค์รุ่งเรืองสดใส กว่ารัศมีของเทพยดาทั้งปวง พระพุทธมารดาเสด็จมาจากวิมานชั้นดุสิต มหาชนที่มาเฝ้าดูปาฏิหาริย์เมื่อไม่เห็นพระบรมศาสดาคร่ำครวญกันว่า เราจักไม่ได้พบพระพุทธองค์ จึงถามท่านพระโมคคัลลานะว่า พระบรมศาสดาเสด็จไปที่ใด พระโมคคัลลานะแม้ทราบอยู่เองก็ยังกล่าวว่าจงถามท่านพระอนุรุทธะเถิดด้วยหมายว่าคุณวิเศษของสาวกอื่นจงปรากฏแก่ชนเหล่านั้นด้วย เหล่ามหาชนจึงถามพระอนุรุทธะเถระเช่นนั้นอีก พระอนุรุทธะตอบว่าพระองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษาณบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ในภพดาวดึงส์ เพื่อแสดงพระอภิธรรมโปรดมายาเทพบุตรพระพุทธมารดา มหาชนถามว่าพระองค์ท่านจักเสด็จลงมาเมื่อใด พระอนุรุทธะตอบว่าพระองค์จักเสด็จลงมาในวันมหาปวารณา ชนเหล่านั้นต่างพูดกันว่า พวกเรา ไม่เห็นพระบรมศาสดาจักไม่กลับจึงพากันทำที่พักอยู่ณที่นั้นนั่นเอง พื้นแผ่นดิน ในบริเวณนั้นเต็มไปด้วยมหาชน ที่เฝ้ารอการเสด็จกลับของพระพุทธองค์ พระบรมศาสดาได้ตรัสสั่งพระมหาโมคคัลลานะไว้ก่อนแล้วว่า โมคคัลลานะ เธอพึงแสดงธรรมแก่มหาชนเหล่านั้น จุลอนาถบิณฑิกะ จักเป็นผู้ให้อาหาร พระมหาโมคคัลลานะจึงได้แสดงธรรม วิสัชนาปัญหา จุลอนาถบิณฑิกะเป็นผู้จัดเลี้ยงอาหารแก่มหาชนเหล่านั้นตลอดไตรมาส พระพุทธองค์ประทับนั่งท่ามกลางเทวบริษัททรงปรารภพระมารดา ทรงเริ่มแสดงพระอภิธรรมว่า กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาเป็นต้น ทรงแสดงโดยนัยนี้เรื่อยไปตลอดสามเดือน ในเวลาภิกขาจารทรงเนรมิตพระพุทธนิรมิต ทรงอธิษฐานว่า พุทธนิรมิตจงแสดงธรรมชื่อนี้จนกว่าเราจะมา แล้วเสด็จไปป่าหิมพานต์ทรงเคี้ยวไม้สีฟันชื่อนาคลดา บ้วนพระโอษฐ์ที่สะอโนดาต นำบิณฑบาตมาแต่อุตรกุรุทวีป ประทับนั่งกระทำภัตกิจแล้วตรัสแก่พระสารีบุตรว่า วันนี้เราพาสิทธรรมชื่อนี้แก่พระพุทธมารดา สารีบุตรเธอจงบอกธรรมนั้นแก่ภิกษุห้าร้อยรูปผู้เป็นนิสิตของเธอ ครั้นตรัสดังนั้นแล้วเสด็จกลับไปสู่เทวโลกทรงแสดงธรรมต่อจากที่พระพุทธนิรมิตแสดง พระสารีบุตรได้แสดงธรรมแก่ภิกษุนิสิตภิกษุเหล่านั้นได้เป็นผู้ชำนิชำนาญในคัมภีร์อภิธรรมทั้งเจ็ดขณะที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ในเทวโลก อรรถกถากล่าวว่า ในกาลแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ ภิกษุห้าร้อยเหล่านี้เป็นค้างคาวอาศัยอยู่ที่เงื้อมผาแห่งหนึ่ง มีพระเถระสองรูปเดินจงกรมแล้วท่องอภิธรรมอยู่ ค้างคาวเหล่านั้นได้ยินก็ถือเอานิมิตในเสียง โดยไม่รู้ว่าเหล่านี้ชื่อว่าขันธ์เหล่านี้ชื่อว่าธาตุจุติจากอัตภาพนั้นไปบังเกิดในเทวโลกเสวยทิพยสมบัติสิ้นพุทธันดรหนึ่ง จุติจากเทวโลกนั้นแล้วมาบังเกิดในตระกูลชาวกรุงสาวัตถี มีความเลื่อมใสในยมกปาฏิหาริย์จึงบวชในสำนักของพระสารีบุตรเถระเป็นผู้ชำนาญในปกรณ์เจ็ดก่อนภิกษุทั้งปวง แม้พระบรมศาสดาก็ทรงแสดงพระอภิธรรมโดยทำนองนั้นตลอดสามเดือนแก่พระมารดา ในการจบเทศนาธรรมาภิสมัยได้มีแก่เทวดา แปดหมื่น โกฏ มายาเทพบุตรพระพุทธมารดาได้ตั้งอยู่แล้วในโสดาปัตติผล ชนทั้งหลายที่เฝ้ารอพระพุทธองค์อยู่พากันคิดว่า แต่นี้ไปอีกเจ็ดวันจักเป็นวันมหาปวารณา จึงเข้าไปหาพระมหาโมคคัลลานะเถระถามข่าววันเสด็จลง ท่านพระมหาโมคคัลลานะฟังคำนั้นแล้วจึงขึ้นไปเฝ้าพระพุทธองค์อธิษฐานว่าชนทั้งหลายจงเห็นเรานับตั้งแต่เชิงเขาสิเนรุจนกระทั่งถึงภพดาวดึงส์ ชนเหล่านั้นจึงแลเห็นว่า ท่านพระโมคคัลลานะขึ้นไปแล้วหนึ่งโยชน์ขึ้นไปแล้วสองโยชน์เป็นต้นปรากฏดุจด้ายสีเหลืองที่ร้อยไว้ในแก้วมณี พระเถระขึ้นไปถึงแล้ว ถวายบังคมพระยุคลบาทของพระบรมศาสดาด้วยเสียงกล้าวกราบทูลว่า พระเจ้าข้า มหาชนประสงค์จักเฝ้าพระองค์ก่อนแล้วจึงไป พระองค์จักเสด็จลงเมื่อใด พระบรมศาสดารับสั่งถามว่า โมคคัลลานะสารีบุตรพี่ของเธออยู่ที่ไหน พระโมคคัลลานะทูลตอบว่า ท่านจำพรรษาอยู่เมืองสังกัสสะพระเจ้าข้า พระบรมศาสดารับสั่งว่า โมคคัลลานะ ในวันที่เจ็ดแต่วันนี้ไป เราจะลงที่ประตูเมืองสังกัสสะ ในวันมหาปวารณา ผู้ใคร่จะพบเราก็จงไปณที่นั้นเถิด ครั้นถึงวันมหาปวารณา พระพุทธองค์ตรัสแก่ท้าวสักกะว่า มหาบพิตรอาตมาภาพจักไปสู่ถิ่นมนุษย์ท้าวสักกะ จึงเนรมิตบันไดสามชนิดคือ บันไดทองคำ บันไดแก้วมณีบันไดเงิน ทอดจากภพดาวดึงส์ลงมายังประตูเมืองสังกัสสะโดยมีบันไดทองอยู่ทางเบื้องขวาสำหรับเหล่าเทวดา บันไดเงินอยู่ทางเบื้องซ้ายสำหรับท้าวมหาพรหม บันไดแก้วมณีอยู่ในถ้ำกลางสำหรับพระตถาคต พระพุทธองค์ประทับยืนอยู่บนยอดเขาสิเนรุทรงเปล่งพระฉัพพรรณรังสีแล้วแลดูไปข้างบน สถานที่อันพระองค์ทรงแลดูแล้วทั้งหลาย ได้มีเนินเป็นอันเดียวกันจนถึงพรหมโลก ทรงแลดูข้างล่าง สถานที่อันพระองค์ทรงแลดูแล้วได้มีเนินเป็นอันเดียวกันจนถึงอเวจี ทรงแลดูทิศใหญ่และทิศน้อยทั้งหลาย จักรวาลหลายแสนได้มีเนินเป็นอันเดียวกัน พวกเทวดาและมนุษย์ต่างเห็นซึ่งกันและกัน ชนทั้งหลายเมื่อแลดูสิริของพระพุทธองค์ในวันนั้นแล้วจะไม่ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้ามิได้มีเลยแม้แต่คนเดียว ท้าวมหาพรหมกั้นฉัตร ท้าวสักกะเทวราชถือบาท ท้าวสุยามะพัดด้วยวาลวิชนีอันเป็นทิพย์ ปัญจสิขะเทพบุตรบรรเลงพิณสีเหลือง บูชาด้วยการขับร้องนำเสด็จลงมา มาตลิสังคาหกะเทพบุตรยืนณข้างเบื้องซ้าย ถือของหอมและดอกไม้อันเป็นทิพย์บูชาตามลงมา พระบรมศาสดาเสด็จลงจากเทวโลกพร้อมด้วยทวยเทพเหล่านี้พวกเทวดาลงทางบันไดทอง พวกมหาพรหมลงทางบันไดเงิน พระบรมศาสดาเสด็จลงทางบันไดแก้วมณี หยุดประทับยืนที่ประตูเมืองสังกัสสะ พระสารีบุตรเถระถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งประทับยืนอยู่ณเชิงบันไดก่อนผู้ใดจากนั้นพระอุบลวรรณาเถรีและเหล่ามหาชนที่เฝ้ารอก็เข้าไปกราบถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าตามลำดับ พระพุทธองค์ทรงดำริว่า มหาชนเหล่านี้ยังไม่ได้รู้จักพระสารีบุตรว่าเป็นผู้เลิศด้วยคุณอะไร เราพึงประกาศปัญญาคุณของพระสารีบุตรแก่มหาชน จึงตรัสถามปัญหา พระเถระแก้ปัญหาได้ทุกประการ ทั้งที่เป็นปัญหาของปุถุชน ปัญหาของพระเสขะ และปัญหาของพระอเสขะ ในครั้งนั้น มหาชนจึงได้ทราบว่าพระสารีบุตรเป็นผู้เลิศด้วยปัญญา ธรรมดาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ หลังจากทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้ว จะเสด็จขึ้นไปจำพรรษาในสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก เพื่อโปรดพระพุทธมารดา แล้วเสด็จลงที่ประตูเมืองสังกัสสะในวันมหาปวารณา สถานที่พระบาทเบื้องขวาประดิษฐานณขณะที่เสด็จลงมาณประตูเมืองสังกัสสะนั้น จึงมีนามว่าอาจละเจติยสถาน